สวัสดีค่ะ ช่วง GRV สัญจรเช่นเคยค่ะ พบกับวรพศรสศิโรโสพลค่ะ สอนอยู่ในช่วงสัมภาษณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ตอนนี้อยู่บ้านเกาะกระเจียวนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก อยู่กับคุณแม่สำลีค่ะ สวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดี
คุณแม่คะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ที่69ค่ะ
69 นะคะ ย่าง 70 คุณแม่ขาก่อนที่จะเริ่มทานอาหารเสริมตัวเนี้ยกล่อง GRV อันเนี้ยค่ะ คุณแม่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อ มี เขาเรียกอะไรนะ พูดจาได้นิดหน่อย
อ๋อ คุณแม่
แล้วก็
ค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองตีบ
อื
แล้วก็
ม
พูด
พูดไม่ได้เดินไม่ได้
เดินก็ ขาหนึ่ง
ไม่มีแรงใช่ไหม
ไม่มีแรง
อ๋อ
ฮะ
ก็คืออาการนี้เกิดมาจากเส้นเลือดในสมองตีบ
อ่า
ทำให้เราพูดได้ช้าลง แล้วก็เดินไม่ถนัด ไม่สะดวก
ฮะ ฮะ
คุณแม่เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นมา2 ปี
อ๋อ 2 ปี
2 ปี ออกจากงานได้ปี หนึ่ง
ค่ะ เมื่อก่อนคุณแม่
สอนหนังสือ
อ๋อ คุณแม่เป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็หลังจากที่เกษียณอายุนะคะ
ไม่ถึงเกษียณ ออกก่อน2
อ๋อ
ปี
อ๋อ คุณแม่ early นะคะ ออกก่อน
มา
2ปี
ออกก่อนออกเอง
อ๋อ 2 ปี
อ่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากคุณแม่ทาน GRV เป็นยังไงบ้างคุณแม่
ก็ ดีขึ้น
อืม
แข็งแรงขึ้น
เดินได้สะดวกขึ้น
เดินได้สะดวกขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่น้องสอนเคยเจอคุณแม่ก่อนหน้านี้ คุณแม่จะพูดช้ากว่านี้ใช่ไหมคะ
พูดจาคนนี้
ตอนนี้คุณแม่พูดได้เร็วขึ้นนะคะ พูดได้เยอะขึ้น
อ่า อ่า
นะคะ
อ่า
คุณแม่ทานมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ทานมา ปีเกือบปีละ
อืม
ปี เกือบปริญญาเนี่ย
อืม ทานมาประมาณ
เกื
1 เดือนนะ
อบปีเกือบปี
อ๋อ ค่ะ
คือพอมาเรียนเนี่ย
อืม นะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่คุณแม่ได้รับก็คือ ตอนนี้คือคุณแม่พูดได้เยอะขึ้น แล้วก็ขยับแขน ขยับขาได้มากขึ้นนะคะช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
ได้ นะ
นี่คือผลลัพธ์จาก GRV กล่องนี้แหละค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ คุณแม่ขาฝากอีกนิดหน่อยนะคะ ให้กับ คนที่อยู่ทางบ้านที่กำลังฟังเราสองคนคุยอยู่ในขณะนี้พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับ GRV ค่ะ
อ๋อ ให้เชื่อใจเยี่ยเอาวี
จ้ะ
จะให้ความสุขกับท่าน
อืม
ในเมื่อท่านรับประทานเข้าไป แต่ต้องให้สม่ำเสมอ
อืม
ตอน แรกๆก็ ต้องทานเยอะหน่อย
อืม
พอ ตอนปลายๆก็ อย่างต่ำ1
ลด
เม็ด
ลดลงนะคะ
ค่ะ
นะคะ คุณแม่บอกว่าในช่วงแรกของการรับประทานให้ทานเยอะๆหน่อยนะคะ แต่พอแข็งแรงดีแล้วก็ลดลงมาได้ อาจจะเหลือแค่วันละเม็ดเท่านั้นเอง ตอนนี้คุณแม่กับอาจารย์ดำนะคะ ทานมาน่าจะเกือบ100กล่องแล้วมั้งคะ <laughs> ทานด้วย
ร้อยกว่า
100กว่ากล่องนะคะ ทานด้วยแจกด้วยนะคะ แนะนำคนข้างบ้านด้วยนะคะ วรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
คุณแม่สำลีมากๆเลยนะ 69 แล้วนะคะ แข็งแรงมากนะคะ แล้วจะแข็งแรงแบบนี้ค่ะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หลังจากที่ได้ทาน GRV แล้ว วันนี้น้องสอนแล้วก็คุณแม่สำลีนะคะ ที่อยู่บ้านเกาะกระเจียวนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ